สวัสดีครับ นี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องเล็กๆแต่สำคัญกันเรื่องกิ๊บ งั้นหลายคนอาจจะสงสัยว่ากิ๊บ อย่างเงี้ยครับ snap อ่ะมันสามารถเล็กได้แค่ไหน ในอดีตปกติแล้วที่เราจะหาพอจะหาซื้อได้จะเป็นเจ้าตัวเบอร์0เนี่ยป่ะ เบอร์0น่ะเป็นขนาดที่คิดว่าเล็กแล้วนะ เนี่ยคิดว่าเล็กแล้วเห็นป่ะ เนี่ยครับ แต่ว่า ในสมัยนี้มันมีเบอร์อีกเบอร์หนึ่งคือ04ตัว เนี่ยครับ ซึ่งเล็กกว่าอีก นี่เห็นไหม ซึ่งเล็กกว่าอีกถามว่ามันดีไหม ถามว่ามันดีไหมเหรอ ผมคิดว่าเป็นงาน light game ดีเลยแหละ งานแบบงานเล็กๆสาย PE 0.4 0.4 ลงไป 0.6 ลงไป นี่ครับ เห็นไหม เล็กกว่า อึ๊บ เห็นปะ ค่อนข้างที่จะเล็กกว่าของ0เบอร์0ปกติ ครึ่ง ประมาณ1/3 1/2บ้าน1/3 1ใน3ส่วนของเจ้ากิ๊บเบอร์0ที่ เราเห็นกันทั่วไป อันนี้ของ Decoy นะเป็นแบบ V snap อันนี้คือราคา100 100มั้ง ถือว่าของ Decoy ก็ถือว่าเป็นของดีนะ ซึ่งปกติแล้วผมใช้กับพวกเหยื่อเล็กๆก็ได้ใช้ได้อยู่ใช้ได้ดีเลย ส่วนเจ้า V snap เนี่ยครับไม่ใช่ ส่วนเจ้าตัวเล็กนี้ <coughs> ก็คือจะเล็กลงมาอีกสำหรับคนที่ ต้องการเล็กชิบหายเลย ส่วนหาซื้อได้ที่ไหน ก็บอกเลยก็ได้ผมไปเจอที่ Tackleberry ครับTackleberry มีแต่ของมีของแปลกๆถ้าเกิดว่าเราต้องการของแปลกๆลองไปดูกันได้อันนี้ไม่ได้มีโฆษณาสปอนเซอร์นะแต่ว่า แค่มาแนะนำครับเพราะไงช่องผมก็ไม่มีโฆษณาอยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวมาดูว่า เวลาใส่เหยื่อแล้วเป็นไงบรึบนี่ครับผม เห็นไหม0 จุด มันก็จะเล็กเล็กเลยแหละ เห็นปะ ครับผม น่าจะเป็นกิ๊บที่เล็กที่สุดที่ผมรู้จักแล้วแหละ มีเล็กกว่านี้ก็ แนะนำบอกกันได้นะครับ ลืมตั้งเบรก เอ้ยปรับหน่วง ตึ๊บ ก็จะรีวิวไปตกปลาไปมันก็จะไม่ได้ตั้งใจมากเท่าไหร่ครับ แล้วก็ถ่ายจากอกด้วย หวังว่าจะไม่ถือสา ตึ๊บ ปลาอยู่ไหนปลาอยู่ไหน ตึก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  กิ๊บเล็กดียังไง ดียังไงผมก็คิดว่ามันก็ทำให้ action เหยื่อมันไม่เสียมาก แล้วน้ำหนักเหยื่อก็ไม่เปลี่ยนมากด้วย นี่ตึกตึกตึก นี่ เห็นไหม อันนี้เป็น spool ของ เป็น spool ของอะไรดัดดี้นี่แหละเห็นเขาว่าดี ผมก็ซื้อมาก็ดีจริงๆนี่แหละ ในราคา80 บาทมันก็ถือว่าดีเลยแหละ เจ้า spool ตัวนี้ เนี่ย ปุ๊บ แต่ว่า มันก็สู้น้ำไม่ค่อยได้นะแต่ว่ามันก็ต้องเลือกให้ได้น้ำหนักนะ อย่างตัวนี้อย่างน้ำอย่างเงี้ยสบายครับ อย่างน้ำอย่างเงี้ยแอคสวยปุ๊บ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะถ่ายพยายามให้เห็น เห็นปะ ตึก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 อันนี้ผมติดขนมาเห็นปะตึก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  แต่ว่ามันจะเทียบกับอีกตัวหนึ่งไม่ได้คือเป็นของอเมริกา เป็น spool หนัก 0.5 เบากว่าอันนี้อันนี้ 1.7 ไอตัวนั้นน่ะแต่ตัวนั้นแพงครับตัวนั้นเกือบ200 บาท ไม่เหินน้ำเลยคือประมาณว่า ลากแล้วรู้สึกหนักเลยเพราะว่ามันกดตัวเองอะครับมันกดตัวเองเดี๋ยวผมค่อยมารีวิวที่หลังคือเป็น spool ที่เจ๋งอะแต่ว่า พี่แกก็แพงเหมือนกัน แพงเลยแหละตัวหนึ่ง200ตัวนี้เดียวเองหนักแค่0. หนัก 1.5 เอาไว้ค่อยมารีวิวที่หลัง